สวัสดีครับผมอธิวัฒน์ บุญชาติครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านสันปันน้ำ ผมได้มาก่อตั้งหมู่บ้านสันปันน้ำเมื่อวันที่ 12 สิงหาปีพ.ศ. 2553 เพื่อเป็นหมู่บ้านเชิงสัญลักษณ์ในการที่จะต่อสู้ในการปกป้องพื้นแผ่นดินไทยนะครับ เรียกร้องให้ยกเลิก MOU 43 และเรียกร้องเรื่องของการที่ การตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียว และเรื่องของการวินิจฉัยของศาลโลกกรณี สั่งให้ถอนทหารออกพ้นจากพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรนะครับวันนี้เราพี่น้องชาวบ้านสันปันน้ำเรายังปักหลักอยู่ที่นี่ที่ วัดป่าเขาโต๊ะตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ วันนี้จะเงียบเหงานิดนึงครับพี่น้องบางส่วนได้ไปพัฒนาพื้นที่ปราสาทตาควายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้พี่น้องได้มาเยี่ยมชมกันนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรจะพูดคุยผ่านพี่น้องทางสื่อออนไลน์ต่อไปครับ